อีกไม่กี่อึดใจข้างหน้านะคะ นับวันรอได้เลยค่ะสำหรับ stage ซาฮาราสะเทือนอย่างแน่นอนนะคะ ที่แม่แม่ต่างก็ขึ้นแฮชแท็กรอแล้วนะคะ กับแฮชแท็ก LISA x Coachella ค่ะ ยืนหนึ่งเทรนด์ประเทศไทยณทวิตเตอร์ตอนนี้นะคะ แถมน้อง LISA ก็ยังได้ขึ้นปก playlist ของ Coachella สองพันยี่สิบห้า กับซาฮาราใน YouTube Music อีกด้วยละค่ะ กับ playlist นี้ก็ยังมีเพลง Rockstar อีกด้วย แล้วทีนี้ทางทีมแม่ๆต่างก็นัดกันบนทวิตเตอร์นะคะ บอกว่าลิลลี่โปรดโฟกัสแค่ LISA และให้กำลังใจเธอมากกว่าเดิม เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เธอขึ้นแสดงเดี่ยวที่ Coachella และมีคนอีกมากมายพร้อมที่จะวิจารณ์เธอ เพียงแค่อ่านโพสต์เชิงบวกเท่านั้น และอย่าสนใจความคิดเห็นเชิงลบที่เราจะได้เห็น แถม LISA นะคะก็มีแฟนๆแชร์กันว่าน้อง LISA ได้ใช้ Dancer ทีมเดิมนะคะณ Coachella ครั้งที่แล้วอีกด้วยล่ะค่ะ ก็ตื่นเต้นไม่ไหวนะคะแฟนๆบอกว่าอยากให้ LISA เปิดฉากการแสดงกับเพลงไลฟ์สไตล์เป็นอย่างมากเลย dance dance มันๆนะคะกับความรวดเร็ว แล้วทีนี้ถามว่าเวทีซาฮารานี้นะคะ มีการเพิ่มสเกลขนาดเวทีอีกด้วยล่ะค่ะสำหรับเทศกาลดนตรี Coachella แฟนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะรับชม stage ไหนบ้างมีมากมายนะคะที่เหมาะกับตนเองศิลปินที่ชื่นชอบ ทีมแม่ก็ทวิตข้อความชี้บอกว่าเอ่อ LISA ตัวตึงไหมก็พอตัวได้ขึ้นปกแถมอยู่ใน playlist เพลงที่หนึ่งอีกด้วย สิ่งที่ประทับใจก็คือ เวลาที่น้องขึ้น stage ไม่ว่าจะเป็น stage ไหน LISA มักจะมีลูกเล่นใหม่เสมอ หากเป็นเวทีใหญ่ๆก็จะมีการปรับเปลี่ยน mix เพลงใหม่แล้วก็ท่าเต้นใหม่มันว้าวทุกครั้งเลยนะที่ได้ดูโชว์ของ LISA มันว้าวทุกครั้งที่ได้ดูโชว์ชีเสิร์ฟตลอดรอบงานนี้ Coachella ก็คิดว่าไม่ธรรมดาแน่ๆ ด้วยความที่ซาฮาราก็เป็นการ stage แบบ อี ดี เอ็ม ความแสงสีเสียงเอฟเฟกต์นี้จัดว่าจัดเต็มแน่นอน ตื่นเต้นไม่ไหวอีกไม่กี่วันข้างหน้า ได้เจอ LISA in Coachella กันแล้วค่ะ แอนตี้มันมาแน่นอนครั้งนี้ไม่รู้ว่ามันจะมามุกไหน ติดเทรนด์ไหน ก็มารอดูให้กำลังใจ LISA ไม่ต้องสนใจโฟกัสแค่ LISA นะทุกคน Coachella ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการแสดงของ LISA เหมาะสมสำหรับการแสดงเดี่ยวที่มีพลังของเธอ ท่วงท่าเก๋ไก๋ทำให้ทุกคนทำให้แฟนๆนั้น ตื่นเต้นก็ถือว่าเป็นเวทีเดี่ยวของ LISA เป็น stage เดี่ยวของเธอที่เย้ายวนใจกับชุดที่สวยงามคงจะฟินสุดๆเพราะฉะนั้นตื่นเต้นไม่ไหวแล้ว กับชุดตัวตนการแสดงที่แปลกใหม่ของ LISA รอแทบไม่ไหว ยังเป็นช่วงเวลาเทศกาลดนตรี Coachella ที่จะสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆสำหรับ LISA ร้องไห้กับความฝันบล็อกผู้คนมากมายที่แอนตี้ไร้สาระ เรามักจะมั่นใจในตัว LISA เมื่อไหร่ที่น้องอยู่บน stage อยู่บนเวที LISA ไม่เคยทำให้ผิดหวังสักครั้งหนึ่ง น้องทำเต็มที่ใส่เต็มจัดเต็มตลอด ตื่นเต้นมากๆ ปีนี้ LISA จะเอาโชว์ไหนมาเซอร์ไพรส์ณ Coachella teaser ไม่ต้องลงมา spoil แล้วโอ๊ยตื่นเต้นไม่ไหวมีใครเข้าใจเราบ้าง เพราะว่าเรื่องนี้ทำให้แฟนๆ กลุ่มใหม่ๆ ได้รู้จัก LISA มากยิ่งขึ้นณสหรัฐอเมริกา ดีใจกับ LISA ด้วยมากๆจริงๆ ขอให้งานต่อไปประสบความสำเร็จและงานนี้ราบรื่นไปด้วยดี มีคนชื่นชอบและชื่นชมอีกมากมาย แฟนๆ ก็มาทายกันอย่างสนุกเนี่ยค่ะว่า Coachella ปีนี้น้อง LISA จะทำการแสดงโชว์ไหนเป็นเพลงแรกค่ะสำหรับ Coachella ของน้อง LISA นะคะ กับวันเสาร์ที่ สิบสอง และ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีถึง สิบนาฬิกาสี่สิบ นาที airtime คือ ห้าสิบห้า นาที กับ stage ซาฮาราก็มีไลฟ์สดบนช่อง YouTube ของ Coachella นะคะ ในส่วนของ stage ของเจนนี่นะคะ ก็จะขึ้นแสดงในวันจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายน และวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้า นาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบห้า นาทีค่ะ เวลาการแสดงคือ ห้าสิบ นาที ณ Outdoor Theater ก็ถือว่าเป็นเวทีที่ใหญ่เป็นอันดับที่ สอง ของงานนั่นเองละค่ะ เช่นเคยทีมแม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ